You're listening to Bangkok Bank SME.
พบความรู้และความสนุกเรื่องลงทุนทุกพุธใน Fininvest
ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Fininvest พบกันเป็นประจำทุกวันพุธนะครับ ทาง Bangkok Bank SME Podcast วันนี้อยู่กับผมทศพรโสภณเสถียรสุข ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องการวางแผนภาษีบุคคลธรรมดานะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมานั่งเรียนรู้กันว่าในเรื่องของรายได้ของบุคคลธรรมดาเราเนี่ยมีกี่ประเภท ในส่วนของรายได้แล้วเนี่ยก็ต้องมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายเนี่ยมันสามารถเอาอะไรมาเป็นหักค่าใช้จ่ายได้บ้าง แล้วก็มีวิธีการหักค่าใช้จ่ายอย่างไรได้บ้าง เรื่องค่าลดหย่อนนะครับ มีอะไรที่เป็นตัวลดหย่อนในเรื่องของรายได้ออกไป เพื่อทำให้เงินได้สุทธิมันน้อยลง แล้วก็เราวันนี้เราจะคุยกันเรื่องว่า แล้ววิธีการยื่นนะสำหรับบุคคลธรรมดามันมีวิธีการยื่นสำหรับคนที่มีคู่สมรสเนี่ยสามารถบริหารจัดการได้กี่รูปแบบนะครับ วันนี้เราโชคดีครับ ได้ผู้เชี่ยวชาญทางการเงินของธนาคารกรุงเทพคุณฉัตรนภาพรหมสุรินทร์มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับ คุณฉัตรนภาครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ทศ
ครับ ขออนุญาตเรียกคุณฉัตรนภาว่าคุณปุ้มนะครับ
ได้เลยค่ะพี่ทศ
ครับ คุณปุ้มครับ อย่างที่เราคุยกันวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวางแผนภาษีบุคคลธรรมดา ก่อนอื่นเลยเนี่ยควรจะจ่ายภาษีต้องมีรายได้ครับ คุณปุ้มครับ วันนี้เนี่ยรายได้ของบุคคลธรรมดาเนี่ยทางสรรพากรเนี่ยแบ่งเป็นกี่ประเภทครับ
นะคะอย่างที่พี่ทศพูดถูกเลยว่าถ้าเราจะเสียภาษีเราต้องมีรายได้แล้วรายได้เนี่ยนะคะสรรพากรได้แบ่งรายได้ออกเป็นทั้งหมดนะคะคือ8ประเภทโดยแบ่งตามอาชีพและต้นทุนในการประกอบอาชีพที่แตกต่างกันนะคะซึ่งคนแต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะมีรายได้ได้หลายประเภทไม่จำเป็นต้องมีรายได้ประเภทเดียวนะคะเช่นบางคนเป็นพนักงานกินเงินเดือนนะคะแล้วก็ได้รับโบนัสเราก็ถือว่าคนเราเนี้ยมีรายได้ในเรื่องของ40วงเล็บ1คือเงินได้ที่เกิดจากการจ้างงานนะคะหรือปัจจุบันเนี้ยธุรกิจที่ชัดๆมากเลยคือพวกการขายของออนไลน์นะคะพี่ทศการขายของออนไลน์เนี่ยก็มีเงินได้จากการธุรกิจหรือการพาณิชย์นะคะอันนี้ก็ถือเป็นเงินได้ประเภท40วงเล็บ8หรือหลายท่านนะคะที่เราเห็นชอบซื้อคอนโดลงทุนถูกไหมคะ
ครับ ครับ
บางคนก็มีรายได้เกี่ยวกับเรื่องของการให้เช่านะคะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็น40วงเล็บ5ค่ะในเรื่องของรายได้จากการให้เช่าทรัพย์สินค่ะก็อย่างที่บอกว่าเรามีทั้งหมด8ประเภทเลยค่ะ
อืม ครับ อืมโอเคก็แต่ละประเภทก็ขึ้นอยู่กับที่แหล่งที่มาของรายได้หรือวิธีการทำมาหากินของรายได้ถูกไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
งั้นพอหลังจากที่ได้มีรายได้แล้วว่ารายได้ของเราเป็นแบบไหนอะครับคุณปุ้มครับมันจะต้องมีเรื่องค่าใช้จ่ายแหละคนเราเนี่ยมีรายได้ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายปกติซึ่งทางสรรพากรเองก็ยอมให้เอาค่าใช้จ่ายเหล่านี้มาหักเป็นรายจ่ายที่ไม่มาหักจากรายจ่ายที่มีถูกไหมครับคุณปุ้มถูกไหมเหมือนคนเราเหมือนบริษัทมีรายได้ก็เอารายจ่ายเข้ามาหักเป็นกำไรสุทธิอันนี้ของบุคคลธรรมดามีรายได้แล้ว8ประเภทขึ้นอยู่กับประเภทไหนถูกไหมครับแล้วก็เอาค่าใช้จ่ายมาหักถูกไหมฮะค่าใช้จ่ายเนี่ยวิธีการหักค่าใช้จ่ายมีวิธีการหักกี่วิธีครับคุณปุ้มครับ
ใช่ค่ะ ค่ะในการหักค่าใช้จ่ายนะคะต้องบอกว่าเรามีด้วยกัน3วิธีนะคะ1คือเป็นวิธีการหักแบบเหมานะคะ
อืม
2จะเป็นวิธีการหักแบบตามที่จ่ายจริงนะคะแล้ว3เลือกได้ด้วยนะคะว่าเราจะหักแบบเหมาหรือตามที่จ่ายจริงนะคะแต่ปุ้มต้องบอกพี่ทศก่อนนะคะว่าการหักค่าใช้จ่ายในทางของเงินได้บุคคลเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กับประเภทของรายได้ที่เราบอกเอาไว้นะคะ
อืม อ่า โอเค ครับ อืม
อย่างเช่นถ้าเรามีเงินได้ประเภทที่1ทางกฎหมายเนี่ยค่ะสรรพากรเนี่ยให้เราหักแบบเหมาได้อย่างเดียวคือ 50% แต่ไม่เกิน 100,000 บาทนะคะ
อืม
แต่ถ้าเรามีรายได้ประเภทที่8นะคะเช่นการขายของออนไลน์เนี่ยถือเป็นรายได้จากธุรกิจการพาณิชย์นะคะอันเนี้ยทางสรรพากรเองเนี่ยให้เราเลือกหักได้นะคะว่าจะเลือกแบบเหมาหรือตามที่จ่ายจริงแต่เมื่อไรก็ตามนะคะพี่ทศถ้าเราเลือกตามที่จ่ายจริงเนี่ยเราต้องเก็บพวกเอกสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกใบสั่งซื้อหรือบิลที่เราชำระเงินต่างๆค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะเราต้องเก็บรวบรวมเอาไว้เพื่อไว้จ่ายภาษีปลายปีดังนั้นเนี่ยหลายๆคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกขายของออนไลน์อะค่ะพี่ทศ
อืม อืม ครับ
มักจะเลือกง่ายๆคือเลือกแบบเหมาคือ 60%
อืม อืมอืมอืม
เนาะเช่นมีรายได้เข้ามาล้านหนึ่งหักไปเลยแล้วกัน 600,000 บาทเพราะเวลาเราเก็บใบเสร็จเราไม่รู้ว่าไอ้ใบเสร็จเหล่านั้นนะคะมันใช้ได้จริงในทางของสรรพากรหรือไม่นะคะหลายคนก็เลยเลือกแบบง่ายๆนะคะแต่ถ้าเราเลือกแบบใดแล้วสมมุติวันนี้เราเลือกไปแล้วว่าเราอยากจะเลือกเป็นตัวของเอาใบเสร็จแต่ปรากฏเฮ้ยใบเสร็จเราน้อยเกินไปอ่ะเราจะยังไงดีถูกไหมคะอันนี้ก็ต้องฝากไว้ให้ทางผู้ฟังลองดูนะคะว่าเวลาเราเลือกเนี่ยถ้าเราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเราอาจจะต้องเตรียมการตั้งแต่เนิ่นๆเลย
อืม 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 ครับ อืมใช่ อืมอืม
จริงๆแล้วแต่ละประเภทค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อนในเรื่องของการหักค่าใช้จ่ายพอสมควรเลยนะคะต้องบอกว่า
อ่า
40 วงเล็บ 1 กับวงเล็บ 2 เนี่ยเราถือว่าเป็นรายได้จากการจ้างงานเหมือนกันนะคะดังนั้นนะกฎหมายเลยให้
ครับ อืม อืม
40 วงเล็บ 1 และ 2 เนี่ยรวมกันแล้วหักค่าใช้จ่ายได้เพียงแค่ 50% แต่ไม่เกิน 100,000 บาทนะคะแต่ในส่วนของ
อื ม
40 วงเล็บ 4 เนี่ยเป็นเงินได้ที่เกิดจากการลงทุนนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกดอกเบี้ยหรือเงินปันผลเนี่ยต้องบอกว่าสรรพากรไม่อนุญาตให้เราหักค่าใช้จ่ายนะคะ
ครับ อืม อ่า
ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าใครมีรายได้ที่เป็นวงเล็บ4เนี่ยหักค่าใช้จ่ายไม่ได้นะคะอันนั้นอาจจะเป็นอีกดีเทลหนึ่งนะคะแล้วก็ส่วนที่อย่างที่ปุ้มบอกว่าแม้กระทั่งรายได้ที่เป็น
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
40 วงเล็บ 5 ที่เป็นพวกกลุ่มค่าเช่าต่างๆอะค่ะ
ครับ
ก็ยังมีดีเทลอีกว่าเป็นค่าเช่าพวกบ้านหักได้ 10% แต่เป็นค่าเช่าพวกพาหนะ
อืม
30 แต่ถ้าค่าเช่าอื่นๆเช่นเช่าเสื้อผ้าหรืออะไรพวกนี้ค่ะพี่ทศ
อืมอืม อืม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 
หักได้ 10% เองนะคะซึ่งอันนี้เราอาจจะต้องศึกษาในดีเทลที่ค่อนข้างเยอะอะค่ะ
ครับ อ๋อ ครับส่วนของค่าใช้จ่ายเสร็จแล้วผมเข้าใจว่ามันจะมีเรื่องของค่าลดหย่อนด้วยใช่ไหมครับคุณปุ้มครับที่เอามาหักให้เป็นเหมือนคล้ายๆเป็นส่วนหักจากรายได้ออกไปได้ด้วยถูกไหม
ปุ้มต้องบอกเลยนะคะว่าในส่วนของสิทธิประโยชน์ที่เราไม่ควรละเลยเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะก็คือการนำเอาค่าลดหย่อนต่างๆเนี่ยค่ะมาหักโดยปุ้มต้องบอกว่าค่าลดหย่อนเนี่ยเราแบ่งออกเป็น3กลุ่มหลักๆนะคะกลุ่มแรกเขาเรียกว่าภาระชีวิตที่ติดตัวเรานะคะต้องบอกกลุ่มนี้เหมือนเราปฏิเสธไม่ได้ก็เช่นพวกค่าใช้จ่ายส่วนตัวคู่สมรสบุตรหรือการเลี้ยงดูบิดามารดานะคะ
อืม อืม ครับ อืม อืม อืม
ส่วนที่2เนี่ยค่ะเป็นการหักลดหย่อนในส่วนของการใช้จ่ายนโยบายของภาครัฐอย่างเช่นอย่างที่ปุ้มบอกอันนี้เหมือนเราใช้เงินเพื่อใช้สิทธิทางภาษีบางคนอาจจะได้สิทธิทางภาษีหรือบางคนอาจไม่ได้เช่นในต้นปี65เนี่ยที่เพิ่งผ่านมาหมาดๆเลยค่ะพี่ทศค่ะก็คือช็อปดีมีคืนนะคะ
อืม อืม ครับ <chuckles> ครับ
ก็เริ่มตั้งแต่1มกราคมจนถึง15กุมภาพันธ์ปี65เนี้ยเขาให้เราช็อปเลยว่า 30,000 บาทนะคะอันนี้ก็มานำในเรื่องของลดหย่อนได้ซึ่งปุ้มต้องบอกว่าค่าใช้จ่ายในนโยบายของรัฐเนี่ยเราต้องคอยติดตามเพราะว่า
โอเค อืม อืม
มันเปลี่ยนแปลงไปทุกๆปีทุกๆปีอาจจะมีมาตรการอะไรออกมาเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็เลยแต่ว่าอย่างปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมาตรการการใช้จ่ายภาครัฐเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะก็เลยเพิ่งมาเริ่มเอาปีนี้และส่วนสุดท้ายนะคะเป็นการลดหย่อนเกี่ยวกับเรื่องของการออมและการลงทุนนะคะอันนี้เรียกได้ว่าเหมือนเราอ่ะมีเงินเก็บ
<chuckles> อืม อืม ครับ
และมันเป็นตัวที่น่าสนใจที่เราไม่ควรมองข้ามเพราะมันเป็นเรื่องของการส่งเสริมการออมระยะยาวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยบ้านค่าเบี้ยประกัน
อืม ครับ
เงินลงทุนในกลุ่มของกองทุน SSF และ RMF เงินสำรองเลี้ยงชีพประกันสังคมเป็นต้นนะคะปุ้มขอยกตัวอย่างแบบให้มองให้เห็นภาพเลยดีกว่านะคะพี่ทศค่ะ
อืม ครับครับ ครับ
ว่าสมมติวันนี้เรามีรายได้นะคะจากเงินเดือนนะคะประมาณสัก
อืม
1,500,000 บาทนะคะถ้าเราหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาแล้วหักได้แสนเดียวนะคะเราก็เหลือรายได้คือ 1,400,000
อือฮึ อือฮึ ล้านสี่อ่าครับ
เนาะแต่ถ้าเราอ่ะไม่ได้ทำเรื่องของการลดหย่อนเลยเราหักเพียงแค่ค่าใช้จ่ายอย่างเดียวอ่ะเราจะเสียภาษีทั้งสิ้นคือ
อืม
185,250 บาทนะคะคือ 180,000 กว่าแต่ถ้าวันนี้เรามามองเรื่องของการลดหย่อนว่า1เราสามารถที่จะดูในเรื่องของการลงทุนได้นะเป็นเงินออมระยะยาวนะคะก็อาจจะเลือกที่จะเป็นกองทุน
อืม ครับ อืม
SFS หรือ RMF ในส่วนของกองทุน
อืม
SFF นะคะก็คือ Super Saving Fund นะคะถามว่าเหมาะกับใครอันนี้ต้องบอกเลยว่าเหมาะกับคนที่อายุไม่เกินสัก
ครับ อืม
45-50 ปี เพราะว่าในกองของ
อืม
SFS เองอะค่ะพี่ทศ
ครับ
เขาอะจะต้องถือครองเอาไว้ 10 ปี
10 ปี10 ปีนี่คือวันชนวันเลยใช่ไหมฮะถ้าผมจำอ่าโอเค
ใช่ ใช่ค่ะพี่ทศ แล้วก็ที่สำคัญคือในเงื่อนไขก็คือลงทุนได้คือ 30% แต่ไม่เกิน 200,000 บาทนะคะ
อืม
แล้วก็อีกกองที่ยังน่าสนใจก็คือในส่วนของกอง RMF นะคะก็คือ Retirement Mutual Fund นะคะกองนี้เป็นเหมือนการบริหารเงินเกษียณของเราเพื่อให้เวลาเราแก่ตัวไปเรามีเงินใช้ยามเกษียณกองนี้มีนโยบายการลงทุนให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะโดยเงื่อนไขของกองนี้ก็แค่ว่าเราต้องลงทุนต่อเนื่องอย่างน้อย5ปีและ
ครับ ครับ อืม
อายุ55นะคะถึงจะขายคืนได้อย่างสมมุติน้องๆที่เพิ่งเริ่มทำงานอาจจะบอกว่าโอ้โหพี่ปุ้มคะ
อืม
ให้ถือกองนี้
SSF ดีกว่า
น้องที่อายุน้อยๆเพิ่งเริ่มทำงานก็อาจจะบอกว่าไป SFS ดีกว่าแต่อย่างน้อยก็
<laughs> อ่า
เป็นค่าลดหย่อนที่เราสามารถนำมาลดหย่อนได้ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะเรายังมีในกลุ่มของพวกประกันสุขภาพนอกจากเราซื้อประกันสุขภาพให้ตนเองเรายังสามารถซื้อประกันสุขภาพให้บิดามารดาเราได้
อ่าครับ ครับ อืม อืม อืมอืมอืม
แล้วไม่อย่างนั้นยังได้ลดหย่อนอีกนะคะพี่ทศของเราเนี่ยได้ประกันสุขภาพก็คือไม่เกิน 25,000 บาทนะคะ
อืมฮึ
ส่วนของคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่เรารักเนี่ยก็คือไม่เกิน 15,000 บาท
ครับ
นะคะ
อืม
แล้วนอกจากประกันตรงนี้ปุ๊บเรายังสามารถเพิ่มเติมในตัวของประกันชีวิตห่วงคนที่เรารักถ้าเราจากไปก่อนวัยอันควรคุณพ่อคุณแม่เราจะยังไงอะไรยังไงดังนั้นประกันชีวิตเราก็ยังลดหย่อนได้ 100,000 บาทอีกนะคะแต่ต้องบอกว่ามันต้องไปรวมกับประกันสุขภาพแล้วไม่เกิน
อืม
100,000 บาทนะคะ
อ่าครับอืม
หรือบางท่านบอกว่าอุ้ยฉันทำงานบริษัทเอกชนน่ะตอนเกษียณแล้วอ่ะอยากมีเงินบำนาญเหมือนพวกข้าราชการบำนาญจังเลยทำได้ยังไง
อืมอืม อืม ครับ
เราก็ยังมีประกันชีวิตแบบบำนาญนะคะซึ่งในตรงเนี้ยรัฐบาลเองก็ยังให้เราลดหย่อนไม่เกิน 200,000 บาทด้วยค่ะ
ครับโอเค
แต่ต้องบอกว่าในกลุ่มของประกันชีวิตแบบบำนาญ RMF
อืม อืมอืม
SFS กองทุนสำรองเลี้ยงชีพเหล่านี้รวมกันแล้วต้องไม่เกิน 500,000 บาทนะคะพี่ทศ
อืมอืมก็คือพูดง่ายๆว่าแต่ละตัวก็มีเงื่อนไขของมันแต่รวมๆกันแล้วต้องห้ามเกิน500,000สมมุติว่าคนต้องการที่จะวางแผนเกษียณก็สามารถเอาเงินตรงเนี้ยมาหักลดหย่อนภาษีได้ด้วยถูกไหมครับอ่า
ใช่ ใช่
โอเค
แล้วจากตัวอย่างที่เมื่อกี้ปุ้มยกให้พี่ทศฟังใช่ไหมคะว่าถ้ารายได้
ครับ ครับ
1.5 ล้านต่อปีเราไม่ลดหย่อนอะไรเลยเราเสียภาษี
อืม
180,000แต่ถ้าเราวางแผนการลดหย่อนดีๆเราเสียภาษีลดลงจนเหลือภาษีแค่
ครับ อืม
60,000 บาทเท่ากับลดภาษีไปถึง
ว้าว
120,000 บาทเลยนะคะ
อืมโอเคอันนี้ไม่ใช่การหลบเลี่ยงภาษีนะครับอันนี้เป็นการวางแผนภาษีนะครับอยากให้ท่านผู้ฟังเข้าใจอย่างนี้คือว่าวิธีการที่เราปรับลดภาษีที่เราจ่ายให้กับภาครัฐน้อยลงเนี่ยเราไม่ได้เป็นการหลีกเลี่ยงภาษีใดๆแต่เป็นการใช้ในเรื่องของสิทธิต่างๆที่ภาครัฐให้กับเราสามารถเอามาใช้ เพื่อเป็นการลดหย่อนภาษีที่จะจ่ายได้นะครับถ้าให้ผมสรุปก็คือพูดง่ายๆว่าเรามีรายได้ก็ต้องมานั่งดูว่าในแต่ละประเภทมันหักค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่เสร็จแล้วก็จะมีเรื่องของค่าลดหย่อนซึ่งค่าลดหย่อนที่เราพอคุ้นเคยกันก็คือเรื่องของค่าลดหย่อนที่เกี่ยวกับวางแผนเกษียณหรืออาจจะเป็นพวกค่าลดหย่อนภรรยาที่ไม่มีงานทำถูกไหมฮะค่าลดหย่อนบิดามารดาถูกไหมฮะคุณปุ้มก็จะมีพวกนี้ด้วยถูกไหมครับที่คุณปุ้มบอกว่าเป็นภาระติดตัวก็ถือว่าเอามาหักลดหย่อนได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าคู่สมรสมีรายได้นะครับคุณปุ้มก็เอามาคำนวณไม่ได้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วนะคะพี่ทศอันนี้
ครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ยหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเอ้ยถ้าเรามีคู่สมรสเนี่ย
อ่า อืม
อาจจะต้องมายื่นรวมกันหรือเปล่า
อืม
นะคะเมื่อสมัยก่อนบางคนเลยเลือกที่จะจดทะเบียนหย่าเพื่อที่จะได้ไม่ยื่นรวมกันใช่ไหมคะ
อืมใช่ ใช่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 
แต่จริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลเองเขาก็เล็งเห็นถึงตรงนี้นะคะเขาเลยมีวิธีการให้เราเลือกถึง5วิธีเลยนะคะ
อื
คือ1 ต่างฝ่ายต่างแยกยื่นเหมือนที่เราทำเลย
ม ครับ
อะไรเธอกับฉันต่างคนต่างยื่นนะคะ
อืม
2รักกันยื่นรวมละกันวิธีที่2คือยื่นรวมในนามสามี
ครับ
วิธีที่3งั้นยื่นรวมในนามภรรยาละกันนะคะให้เกียรติเธอเป็นช้างเท้าหน้าไปละกัน
อืม ครับ
ส่วนวิธีที่4ภรรยาแยกยื่นเฉพาะ1นะคะแล้วที่เหลือเนี่ยเอาไปรวมกับสามี
อืม ครับ
หรือ5คือสามีแยกยื่นเฉพาะ1แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยเอาไปรวมกับภรรยาภายใน 5วิธีนี้ปุ้มบอกพลิกไว้เลยนะคะพักทศขา
<chuckles> อืม ครับ
คือจริงๆแล้วอะค่ะต้องแนะนำว่าก่อนที่เราจะยื่นภาษีอะค่ะเพราะเรายื่นผ่านออนไลน์อยู่แล้วเนาะจริงๆแล้วอะเราควรมานั่งลองทำดูก่อนว่าแบบไหนจะดีกว่ากันบางทีอาจจะคิดว่าเฮ้ยถ้าเรารวมกันไปเลยอะรายได้มันเยอะอะมันอาจจะทำให้เราเสียภาษีเยอะก็ได้นะแต่จริงๆแล้วอย่างที่บอกนะคะไอ้วิธีที่4กับ5เนี่ยเอาแค่1ถูกไหมคะ
ครับ อืม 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 ครับ
แยกยื่นแล้วที่เหลือไปรวม2 วิธีนี้อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีก็ได้นะคะก็เลยบอกทริคนิดนึงว่าสำหรับสามีภรรยาที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะไม่ต้องกลัวอีกแล้วนะคะเรามีวิธีให้เลือก5วิธีเลยค่ะ
อืม อืม ครับ <chuckles> ไม่ต้องไปหย่า
ไม่ต้อง
เอามาหย่าในฝั่งของรายได้แต่ไม่ต้องไปหย่าตามกฎหมายพูดง่ายๆ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะพี่ทศ
นะครับ <chuckles> แต่ว่าผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีนะครับที่ภาครัฐเขาเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็พยายามนี้แต่ว่าประเด็นครับคุณปุ้มครับเข้าใจว่าในประเทศไทยเราเนี่ยการเสียภาษีบุคคลธรรมดาเนี่ยแบ่งเป็นขั้นบันไดถูกไหมคุณปุ้ม
นะคะ ใช่ค่ะจริงๆวิธีการเสียภาษีในไทยของเราอะนะคะเราแบ่งวิธีการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยออกเป็น2วิธีนะคะก็คือเป็นวิธีแบบเงินได้สุทธิกับวิธีที่2คือเงินได้พึงประเมินเงินได้พึงประเมินเนี่ยก็คือถ้าเรามีรายได้ที่ไม่ใช่ประเภท1หรือเอาง่ายๆเลยคือตั้งแต่2ถึง8เกินกว่า1 ล้านบาทเราต้องนำมาคำนวณด้วย
อ่า ครับ อ่าครับ ครับ อืม
0.5% นะคะแล้วเมื่อเราได้เท่าไหร่เนี่ยเราถึงมาเปรียบเทียบกับวิธีเงินได้สุทธิ
อืม
แต่ต้องบอกว่าบางคนบอกเอ้ยทำไมไม่เห็นเคยคุ้นเคยแบบนี้เลยล่ะ
อื ม
เพราะจริงๆคนที่ยื่นออนไลน์ระบบมันทำให้เราแล้วปกติแล้วเนี่ยไอ้วิธีเงินได้สุทธิอะค่ะจะเป็นวิธีที่เสียภาษีเยอะกว่าอยู่แล้วก็เลยทำให้เราเหมือนไม่ได้คุ้นเคยกับวิธีที่2แล้ววิธีเงินได้สุทธิเนี่ยเวลาการคำนวณก็คือการนำรายได้นะคะหรือเงินได้ไอ้40ทั้ง8ประเภทอะค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ อ่า อ่าฮะ อือฮึ
มาหักด้วยค่าใช้จ่ายแล้วหักด้วยค่าลดหย่อนเมื่อได้เป็นเงินได้สุทธิปุ๊บเราจะมาคูณด้วยอัตราภาษีโดยอัตราภาษีในบ้านเราอะค่ะอย่างที่พี่ทศบอกว่าเป็นแบบก้าวหน้านะคะหรือเป็นแบบขั้นบันไดคือถ้าเรามีรายได้เยอะเราก็จะยิ่งเสียภาษีเยอะนะคะ
อือฮึ อือฮึ อืม อืมอืม ครับ อื
อย่างที่ปุ้มบอกไปตอนต้นว่าถ้าเรามีรายได้ไม่เกิน
ม
150,000 บาทได้รับยกเว้นค่ะไม่เสียภาษี
ครับ อืม ครับ
แต่ถ้าเรามีรายได้ 300,000 บาทเราก็จะเสียภาษีเฉพาะส่วนที่เกิน
อือฮึ
150,000 บาทจนถึง 300,000 ตรงเนี้ยจะเสีย 5% เท่ากับเราจะเสีย
อือฮึ
7,500 บาทแต่หากถ้าเกิดเรามีรายได้ 1 ล้านบาทนะคะเราก็จะภาษีไล่มาเรื่อยเลยค่ะคือตั้งแต่ 5% 10% 15% 20% จนฐานภาษีที่สูงสุดเนี่ยเราเสียสูงสุดถึง 35% เลยค่ะพี่ทศ
อือฮึ
ดังนั้นอย่างที่บอกนะคะว่าการวางแผนภาษีจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะหนึ่งคือทำให้เรารู้ว่าเรามีรายได้ประเภทใดเราจะหักค่าใช้จ่ายได้แบบไหน
อืม อือฮึ ครับ
รวมไปถึงค่าลดหย่อนต่างๆที่เราถือว่าเป็นหมัดเด็ดเลยที่เรามาใช้ฮุกวงในให้กับสรรพากรเลยว่า
อืม
นี่แหละเราทำถูกกฎหมายแล้วล่ะแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยค่ะมีเงินคืนภาษีแถมพร้อมกับการได้วางแผนในเรื่องของการลงทุนวางแผนเกษียณแล้วก็วางแผนในส่วนของ
ครับ อืม
protection ไปพร้อมๆกันเลยค่ะพี่ทศ
อืมครับก็วันนี้เนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะได้ความรู้จากคุณปุ้มหลากหลายพอสมควรนะครับคุณปุ้มครับคุณปุ้มคิดว่าวันนี้เนี่ยเราควรรีบจ่ายภาษีเลยดีไหมฮะควรรีบคำนวณเลยไหมครับเพราะตอนนี้จริงๆภาษีปีนี้เขาให้ยื่นภายในคือเหมือนปีที่แล้วเขาให้เลยไปประมาณสักมิถุนาถูกไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้เหมือนจะยังนะคะพี่ทศถ้าเรายื่นแบบใช่ไหมคะก็คือถ้ายื่นด้วยกระดาษนะคะเราก็คือตั้งแต่เมืองมกราจนถึง31มีนาคมนะคะสำหรับภงด 90และ91แต่ถ้าเกิดเรายื่นผ่านออนไลน์ก็เข้าไปที่ www.rd.go.th นะคะอันนี้เราก็ยื่นได้ถึง8เมษายน65ค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ อืมอืม อาดี ครับครับ โอเคคุณปุ้มเมื่อกี้มี9091คุณปุ้มอธิบายหน่อย90เนี่ยสำหรับแบบไหน91สำหรับแบบไหนบางทีคนเข้าไปในเว็บไซต์งงอะไรคือ9091
ได้ค่ะพี่ทศค่ะภงด 91อะค่ะจำง่ายๆเลยมันคือ40วงเล็บ1เฉพาะเงินเดือนก็คือ
อืม อืมอย่างเดียวเลยถ้ามี 40วงเล็บหนึ่งเดียวเลยคือ90
อย่างเดียวเลย ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่คือ1กับ1เราจำแบบนี้เลยค่ะส่วน 90คือถ้ามีตั้งแต่1ถึง8ไป90เลยค่ะ
อ่าอ๋อ เอาใหม่นะถ้ามีวงเล็บหนึ่งอย่างเดียวคือภงด91
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะแต่ถ้ามีอย่างอื่นด้วยให้ไปเลือก90นะครับก็ถือว่าวันนี้ก็ได้ข้อคิดและก็วิธีการบริหารจัดการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจากคุณปุ้มฉัตรนภาพรหมสุรินทร์นะครับวันนี้เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นเรื่องราวทางด้านการเงินแล้วก็โอกาสการลงทุนที่เราทั้งสองคนได้รวบรวมมาพูดคุยกันในรายการวันนี้นะครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารและเรื่องราวทางการลงทุนได้นะครับ ทาง Bangkok Bank SME Podcast ที่สามารถติดตามและฟังได้หลากหลายช่องทาง ทั้ง Facebook Fanpage และ YouTube ของ Bangkok Bank SME นะครับ รวมไปถึง Podbean Spotify และก็ SoundCloud นะครับ สำหรับวันนี้ผมทศพรโสพลเสถียรสุข และคุณฉัตรนภาพรหมสุรินทร์เราทั้งสองคนต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ